นะโมตัสสะภะคะวะโต
ครับผมก็ยังไงผมขออนุญาตต่อที่คลิป 2ต่อมานะครับ
อะระหะโต
เพราะว่า
สัมมาสัมพุทธัสสะ
คลิป 1 เมื่อสักครู่นะครับ ผมพอมีเจ้าที่
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
น่าจะเป็นเจ้าที่ของดูแลความสงบของที่นี่นะก็ถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกล้องของผมนิดนึง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับ เรื่องราคาเรื่อง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะไรต่างๆนะฮะ ก็เลยต้องหยุดคุยเขานิดนึงนะฮะ
อะระหะโต
แล้วก็ตอนนี้ก็ให้ข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับผม
สัมมา สัมพุทธัสสะตั้งจิตอธิษฐานตาม
ตรงนี้ก็เลยขออนุญาตนะครับผม
อะระหังพุทโธ
ขออนุญาตต่อที่คลิป 2 เลยนะฮะ
โพธิชโย
งานบรรยากาศนะครับผม
ไสยคุโน
คืนวันสุดท้ายนะครับผมของ
โพธิสัตโต
งานเดี๋ยวนะฮะงานเทศกาลตรุษ
มหาลาโภ
Song Kran อีสาน Nong Khai และสมโภชหลวงพ่อพระใสประจำปี 2559 นะครับผม
ติยังมะมะ ภะวันตุโน โห
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 เมษายน
ตุสัพพะทา
2559 นะครับ
สา
ก็วันนี้จะมีวงดนตรีเสียงอีสานนะครับ
ธุ โยมตั้งจิตอธิษฐานเป็นภาษาไทยเองนะจ๊ะ
มาเล่น น่าจะทั้งคืนเลยนะครับ
เสร็จแล้วก็ไปส่งน้ำหลวงพ่อ
ของคืนนี้นะครับ เวทีกำลังตั้งนะครับผม
จุดธูปเทียนที่กระถางธูป
แล้วก็ พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดหนองคาย
ดอกไม้กรุณาวางไว้ที่พาน
และหรือชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือแม้แต่พี่น้อง
ด้านล่างนะจ๊ะ
เพื่อนบ้านนะครับ
ชุดต่อไปเข้ามาชุดต่อไปเข้ามา
ประเทศ สปป.
เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ
ลาวนะครับผม ก็ค่อนข้างจะเป็นแฟนของเสียงอีสาน
ชุดเสร็จแล้วก็ลุ
หรือวงหมอลำ
กไปส่งน้ำหลวงพ่อ
ต่างๆที่
ชุดต่อไปก็เข้ามาสร้างบารมีต่อ
ทาง วัดโพธิ์ชัยจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ
ใครจะเสี่ยงได้เซียมซี
ซึ่งโดยเฉพาะของเสียงอีสาน นะครับ
บูชาโฉนดที่ดิน
ก็ได้ข่าวว่าน่าจะมี
ก็ตามปัจยาศัยเอาหา
แฟนคลับ ทั้งชาวไทยและชาว
มองหมอแม่ หาที่เหมาะแล้วนั่งลงเด้อ
ต่างประเทศนะครับชาวประเทศเพื่อนบ้านนะครับคือ
หาที่เหมาะแล้วนั่งลงปีนี้เป็น
ประเทศสปป. ลาวนะครับ มาเป็น แฟนประจำกันอยู่พอสมควรนะครับผม
ปีอุดมมงคลอีกปีหนึ่งนะโยมนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในวัดต่อนะฮะ
อ้าว ตั้งจิตให้เป็นมหากุศลโยมที่ขึ้นมาแล้วนั่งลงนะจ๊ะนั่งลงเลยนั่งลงจะได้กล่าวคำอธิษฐานจิตตั้งนะโมพร้อมกัน
นี่ครับมีลอตเตอรี่ขายด้วยนะครับผม หวยเพิ่งออกเมื่อวานนะครับ วันนี้มาตั้งขายแล้วนะฮะเพราะว่าคนเยอะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คาดว่าน่าจะขายดีนะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็มีหน่วยพยาบาลนะครับของ โรงพยาบาลหนองคายนะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ศูนย์ประสานงานสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดหนองคายนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตาม
NS4AM นะครับ สมาคมหนองคายการทูต
อะระหังพุทโธ
การกุศลนะครับกู้ภัยหัวจักร
โพธิชโย
ก็มาดูแลความปลอดภัยมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง
ไสยคุโน โพธิสัตโต
ประชาชนนะครับ ผู้มีจิตศรัทธานะครับในบวรพุทธศาสนานะครับ
มหาลาโภ
แล้วก็องค์
วิยังมะมะ
หลวงพ่อพระใสนะครับ ซึ่งเป็น
ภะวันโตโต
หลวงพ่อเป็นพระประจำบ้านประจำเมืองของชาวหนองคายนะครับผม
โห ตุสัพพะทา
ตอนนี้เดี๋ยวเรา
สา
ไปดูบรรยากาศกันต่อนะฮะ
ธุ อ้าวเสร็จแล้วโยมก็ตั้งจิตอธิษฐานเอง
ตอนนี้เวลาก็ประมาณ
ปักธูปที่กระถางธูปนะครับ
6 โมงเย็นนะครับ ของวันที่
ปักธูปที่กระถางธูป
17 เมษายน 2559 นะครับผม
เสร็จแล้ว
ก็
ให้คุณโยม
ขออนุญาตนำบรรยากาศมาให้ชม
ได้นำดอกไม้ วางไว้ที่พาน นำดอกไม้วางไว้ที่พานเอาน้ำไปส่งหลวงพ่อ ตั้งจิตอธิษฐานของใครของเรานะจ๊ะ ตั้งจิตอธิษฐานของใครของเรา ให้มีความสุข ให้มีความเจริญ
พัดลมไอน้ำด้วยนะครับมาบริการ
ในการงานอย่าได้มีอุปสรรค
เย็นชุ่มฉ่ำนะครับให้กับ ผู้มีใจบุญนะครับผู้มีจิตศรัทธา
อย่าได้มีอุปสรรคการงานใดๆ
การดำรงบวรพุทธศาสนานะครับ
ขอให้มีความสุขกายสบายใจมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณ
ให้ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ มีการ สุขกายสบายใจด้วยนะครับผม
ธนสารสมบัติ จงบังเกิดมีแก่คณะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ภาพมุมสูงไว้นะครับผม
คุณโยมที่เดินทางมาแล้วเข้ามาข้างในนะแม่เด้อเข้ามาข้างในใครยังไม่มีน้ำอบน้ำหอมเดินทางไปหน้าอุโบสถนะครับเดินทางไปหน้าอุโบสถ
ครับ
เลี้ยวขวานิดหนึ่ง
ว่ามีน้ำอบน้ำหอมไว้
ก็จะได้น้ำอบน้ำหอม
คอยบริการนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะครับผม
ครับญาติโยมที่เดินทางมาแล้วก็เจริญพร นะขึ้นในที่พระปรานะครับ
มีซุ้มเชิญไหว้พระธาตุประจำวันเกิดให้ด้วยนะครับผม
ครับ เอาขึ้นมาเลยนะจ๊ะ
รถบริการ นะครับนักท่องเที่ยวนะครับบริการตามไปถือว่า
ญาติโยมที่มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วขึ้นมาที่พระปลาเลยนะครับ
รถฉุกเฉินไว้บริการนะครับ
ขึ้นมาที่พระปลา
กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ
เราจะได้ตั้งจิตอธิษฐาน
มีห้องน้ำห้องท่าไว้คอยบริการด้วยนะครับผม
เป็นบุญเป็นอานิสงส์
เอาละฮะคืนนี้คาดว่าคนจะเต็มล้นลานเลยนะฮะ
เอา เข้ามาแล้วนั่งลงตั้งจิตอธิษฐานตั้งนะโม
ของเวทีเสียงอีสานนะครับ
พร้อมกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมบรรยากาศ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทางวัดโพชัยนะครับพระอารามหลวง
นะโม
นะครับทางวัดโพชัยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ก็เลยสนองเจตนารมณ์อันเป็นสิริมงคลของพี่ของน้องทุกๆท่าน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะครับให้มาร่วมทำบุญร่วมกัน
ตัสสะ ภะคะ
มีที่
ณ
วะ
ถวายสังฆทานด้วย
วัดโพชัยพระอารามหลวงแห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โต มาสัมพุทธัสสะ
ก็อยากประกาศประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับ
ตั้งจิต สอน กล่าวเป็นภาษาบาลีว่า
อนุโมทนาบุญ นะครับให้กับ
ระหะโต
อนุโมทนาบุญไปยัง
วิชโย
นางจินตนานะครับอาภัยอำเภอเมืองจังหวัด Nong Khai
ชัยยะโอ
นะครับหมู่ 11 100 บาท100
โอมิโต
บาท
เสียงค่อนข้างจะดังนะครับผมก็อนุญาต
2 ตารางวา
มะมะ
นะครับ100 บาท
ไม่บรรยายด้วยเสียงกันครับขออนุญาตบรรยายด้วยภาพแล้วครับผมแล้วกันนะครับ
2 ตารางแลกตังค์ให้ด้วยแลกตังค์ให้ด้วย แลกตังค์ให้ด้วย
อาจา
แลกตังค์ให้ด้วย
โต
แลกตังค์ให้ด้วย
อา
แลกตังค์ให้ด้วยอนุโมทนาครับ
เสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐาน
ผม500ครับ
จุดธูปที่หน้าองค์หลวงพ่อพระใส
500นะครับ สาธุครับ บูชา
ดอกไม้วางไว้ที่พานเด้อ
นะครับบูชาเลยครับแลกตังค์ได้ครับพระอาจารย์
ดอกไม้วางไว้ที่พาน
ครับผม เชิญนะครับเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชน
ในช่วงที่ญาติโยมที่เดินทางมาแล้ว
คนใจบุญทั้งหลายนะครับวันนี้ครับคุณพ่อครับ
ตั้งจิตอธิษฐาน
เช็คให้ด้วย 500ไหม
ให้เป็นพระมหากุศล
โอเคครับเพื่อนนะครับ
ให้เป็นกุศลให้
ขอให้ได้บุญร่วมกัน
อธิษฐานแล้วก็อธิษฐานเองได้เลยนะ
นะครับ ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์ศาสตร์ด้วยนะครับ
อธิษฐานเองได้เลย
ครับผม มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับทั้งครอบครัวทั้งลูกหลาน
ตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐาน เอง
นะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
พออธิษฐานเสร็จแล้ว
อายุมั่นขวัญยืน
ก็ วางดอกไม้
นะครับ เป็นลูกเตี้ยนลูกคนขององค์หลวงพ่อพระใสเข้าในถือว่าสุดยอดนะครับ ไปคนกินข้าวพาพี่กินเขาไปคนผู้เขาพาพี่ผู้สาวสาธุ
ได้หน้าที่ของเราก็ช่วย
ขอให้กิเลสทุกคนนะครับ อายุประกอบให้มีอายุของนะครับเพื่อเป็นสง่ามีราศี
ของ เอาที่ของเรา
สุขสุขใจ ไร้ราคี
พ่อพระ
บารมีมาก
นะ
พลังนะครับ standby นะครับของท่านอยู่ที่นี่นะ
มีความสุข ในปีนี้
วันนี้ไม่ได้ไปไหน
ในปีนี้มีความสุข
นะครับ
ก็
ดี
เกิด ในบุญกุศล
ไม่ได้
ที่เราได้เห็น
เป็นเศรษฐีที่นา อยากเป็นราชาที่ดินเถิดน้ำให้ตารางวาละ 50 บาท
ในที่ส่วนมีในการสร้างบารมีทานบารมีศีลบารมีบารมี
นะครับ ขออนุญาต ท่านกำหนดราคานะครับทางวัดโพธิ์ชัย ได้กำหนดราคาว่าอยากให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวัดโพธิ์ชัย
ให้เป็นบุญเป็นการกุศลอย่างยิ่งใหญ่
อยากให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวัดอยากให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเสนาสนะวัดวาอารามต่อเติมสถานที่แต่งเติม
พี่น้อง ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย อยากให้เราได้มาสร้างกุศล
นะครับขยายสถานที่ออกไปเพื่อที่จะรองรับสายตาศรัทธาของพี่น้องประชาชน
การกุศลเป็นสถานที่ เราจะได้สร้างบุญสร้างกุศล
มีสาว
อย่างยิ่งใหญ่
ทำวัดวา
สำหรับพี่น้อง
นะครับก็ขอให้บริการได้นะครับ
ให้เป็น
ตรงนี้แล้วนะครับขอเชิญนะครับตารางวาละ50 บาท นะครับตารางวาละ50 บาท หนังสือ แม่
ใส
ฟรีครับฟรีนะครับเป็นบุญมาแล้วตอนนี้เนี่ย
พระพุทธธรรมกับพระความเป็นสิริมงคลนะโยมนะ
ไปน้ำแน่เอาไปสอบ
ยับเข้ามาใกล้
มาแรง
ขยับเข้ามาโยมขยับเข้ามาใกล้
นะครับยังหมดสอบก่อนหลับก่อนนอนนะครับ
หลังจากที่รับน้ำมนต์แล้วใครยังไม่ได้ตักบาตรก็โยมดูแลตัวเองก็ขอเชิญเริญพรโยมด้านหน้าให้โยมเดี๋ยวให้ถวายตักบาตร108พระ
ไปจองเทวดาใต้ดินให้มามีพื้นที่จองได้จองได้ สาธุโมทนา สาธุการสาธุสาธุ
นี้ ขยับมาโยมขยับมา
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศส่วนบุญกุศลนี้แก่บรรพบิดา
ผู้ใดนะครับที่โยมจะคน
อายุ
ถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์
วันนะ สุขะ
สิทธิกิจจัง
พี่น้องทั้งขอนแก่น
พละ
สุขมังสุขตาโพชโยนิจัง
นะครับนางนันทนา
สาโตปะ
อานสด
โหทุชโย
ธัมมา
นะครับครับ
เสยคุโน
นุ
ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัด Nong Khai นะครับขอนแก่นเพื่อนว่า
โพธิสัตตังตถาคโตภะมะ ภะวะตุโตโหตุสัพพทาขอบารมีพ่อใสปัดเป่าทุกโศกโรคภัย
นะครับเพื่อนมาจาก Nong Khai เลยว่า ว่าอะไร นะครับจากจังหวัดขอนแก่นครับสอ
ให้ลูกหลานทั้งหลายร่ำรวย
ง
มีสุขภาพแข็งแรงร่ำไหลเทมาใช้หมดทั้งอนาคตและปัจจุบัน
ตารางวา 100 บาทนะครับต่อจากวัดจากว่าให้ลมใส่ถุงเงินถุงคำเด้
ร่ำรวยร่ำรวยรวยสาธุสาธุคนไม่หายเจ็บหายไข้โยมเด้
อนะครับบัวบัวบัวคุณว่า
อ ผู้ใดยังไม่มีแฟนมีแฟนผู้ใดสู้ผู้งาม
ลุ่มใส่ถุงเงินถุงคำนะแม่เนาะ
ผู้ใดมีแล้วกับผู้เก่าละ
นะครับอายุดีมีแห้งความสุขภาพแข็งแรงครับสุขภาพแข็งแรง
เอาผู้ไม่เล่าอยู่ไหนเจ้า
นะครับนอนหลับไปเงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบมือไปหาได้แก้วไม่ได้โชคโชคหาได้มาพาด
อ้าว
มามาเดี๋ยวมาเมียเสด็จจะได้จงหายไปสาธุสาธุอนุโมทนา
คนยังไม่ได้ คนก็เข้ามาโยมขยับเข้ามาใกล้ๆเข้ามา มา
อนุโมทนา
เอา
นะครับคุณยายจำปีนะครับเริ่มจันจากจังหวัด Nong Khai บ้านหาดคำ100
ลูก
บาท100 บาท2ตารางวา2ตารางวา
ไม่รอ
นะครับผ้าห่มพระธาตุพระอรหันต์พันปีว่างแล้วว่างแล้วนะครับว่างแล้วเชิญได้เลยครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลชื่อคนอื่นชื่อญาติของเรา
คนนั่งนี้เลย ญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมามีการทูบแล้วก็ขอเชิญเจริญพรเสด็จมาด้านหน้าโยมมาอยู่ในมณฑลพิธีของญาติโยมก่อน
ชื่อครอบครัวของเรา นะครับ เชิญครับเชิญครับ
จะเฝ้าจุดที่เจ้า
มากับไอแดง
จะไม่เสียหลายเรื่อง
โอ้สวัสดีครับ
ญาติโที่บูชาธูปแล้วอย่าเพิ่งจุดนะโยมนะอย่าเพิ่งจุด
ร้านตำตีนแซ่บๆนะครับอาชีวะพี่น้อง
ต้องให้การสวดนพเคราะห์ในประจำวันของแต่ละวันซะก่อนจุดได้นะโยมนะ
นะครับตำตีนอร่อยที่สุดนะครับ ไปใช้บริการได้นะครับเปิดทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนอกจากมาวัดนะครับ
ถ้า ไม่สวดก็เหมือนจุดธูปเปล่าไม่เกิดประโยชน์อะไร เวลาอายุผลเราสู่สารพัดงานนะ
นะครับร้านตำก็มีตำตีน
ต้องรอให้สวดคาถาพุทธมนต์กำกับในแต่ละวันซะก่อนนะโยมนะเพราะว่าแต่ละวันมีคาถากำกับอยู่โยมอย่าเพิ่งจุดนะโยมอย่าเพิ่งจุดอย่าจุด ต้องรอให้สวดซะก่อนบูชาธูปแล้วก็ขยับมาด้านหน้าโยมยับมาใกล้ๆไหมยับเข้ามาหลวงพ่อเจ้ายับขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมา ญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมาอยากร่วมสวดนพเคราะห์ก็ขอเชิญเจริญพรเลยนะไปบอกโยมแม่ได้เลยบูชาชุดละ20 บาทนะโยมนะ20 บาท แล้วก็มานั่งนี่โยมเกิดวันไหนก็บอกโยมแม่ไปเกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ก็บอกโยมแม่ไปแล้วก็ขยับเข้ามาอยู่ในมณฑลของได้สายสิญจน์นะโยมก็มาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ในมณฑลของได้สายสิญจน์ จะได้มีคาถาเวลาสวดคาถาพระนุภาพจะได้มีอานิสงส์จะได้มีอานิสงส์มาก และญาติโยมที่ได้ธูปแล้วจับธูปพนมมือไว้ตั้งจิตตั้งใจ ขอบารมีหลวงพ่อพระใสกระจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง มีทุกมากก็ขอให้เหลือน้อย มีทุกน้อยก็ขอให้หมดไป ธุรกิจค้าขายการงานการเรียนต่างๆที่ติดขัดในปีเก่านั้น อธิษฐานเอาขอบารมีหลวงพ่อพระใส ช่วยขจัดปัดเป่า สิ่งไม่ดีสิ่งที่เราติดขัด เรื่องการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนั้น หลังจากที่สวดนพเคราะห์แล้ว สิ่งไม่ดีสิ่งที่เป็นอวมงคลที่เกิดขึ้นกับเราในปีเก่านั้น ขอให้มาลายหายไป ให้หมดไปกับธูปที่เราจุดประจำวันของเรา ให้ลอยไปกับควันธูป ที่เราจุดประจำวันของเรา ตั้งจิตตั้งใจเอาโยมรอบนี้เป็นของท่านแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง
ตติยัมปิสังฆัง
สรณังคัจฉามิ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิสุโนนะโมธัมมะธัมมัสสะสวะคาโตโสเตสะนะโมมหาสะสะมิโตโสติโน โอมาตยาสะสะปะตะเตสะตังโอมาตยาสะสะตุยาสะวิโอมาตยาวิตัสสะโนปะตะวะโมมาตยา
ปริวารานิ โมโนโนชามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ สังฆานัง อัมหากันเตวะ มาตาปิตุอาทิตัง ยาตกานัง ทีฆรัตตัง หิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายสังฆทานกับทั้งของบริวารเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับสังฆทานกับทั้งของบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลายมีบิดามารดาปู่ย่าตายายและญาติกาวงศาทั้งหลายตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สงฆ์ส่วนนี้จงเป็นผลสะท้อนย้อนกลับมาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุสาธุ กราบกันเด้ออธิษฐานกันลงในองค์และคุณโยมเด้อกราบกันใหม่ๆลงในองค์กัน กราบกันใหม่ลงในองค์กันนะ
นะโมโยตนะนะโมอิโมติยาอิมังโสปาริตังปตวะโมโลวะสมังกปยิติอุเทสยัญจักขุไมกราชาลิสวโน
วิปปาโสตตังนามัส
สยาลิสวนาปาดาวิวภาสังตยาสกุตาวิหาเลมุติวสังลติจิพัมมานาวิทังโคสปะระเมน
เมนะโมเตตัมปังปะ
ริยโนนามาตุพุทธานามาตุโพธิยานะโมอิโมตนานะโมอิโมติยาอิมังโสปาริตังปตวะโมโล
ปยิ
ต่อไปญาติโยมที่เกิดวันจันทร์โยมวันจันทร์จุดธูปเลยโยมวันจันทร์ ยันทุนิมิตังมังคลัญจโยจามนาโพสกุณสสันโตมะปะกะโหตุสุวินังอกตังพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะ
ภาเวนะวินาสเมตุยันทุนิมิตังอวมังคลังโยจามานาโพสะโวนัสสะโตมะปะกะโหตุสุวินังอกตังพุทธานุภาเวนะ
ธรรมานุภาเวนะ
สังฆานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนิมิตังอวมังคลังโยจามานาโพสะโวนัสสะโตมะปะกะโหตุสุวินังอกตัง
พุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนิมิตังมังคลัญจโยจามนาโพสกุณสสันโตมะปะกะโหตุสุวินังอกตังพุทธา
ภาเวนะธรรมา
นุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ
วินาสเมตุ ต่อไปคนที่เกิดวันอังคารโยมวันอังคารจุดธูปเลยโยมวันอังคาร ยัสสะภาวโตยะคาเนวะสนิเวสนายมิเกวะลุยุจโตราติเนวะมัตติโต
สุปฏิสุโตจัปปะกิจินะปัสสติวมาริโนเวตังบาลิตังตังมนามหาสา
ภาวโตยะคาเนวะสนิเวสนายมิเกวะลุยุจโตราติเนวะมัตติโต
ปฏิสุโตจัปปะกิจินะ
ปัสสติวมาโนเวตังปริตังมนามหายสานุภาวโตยะขานิวาสนิมิสนา
มิเกวะลุยุจโตราติเนวะมัตติโตสุขังวิโตยะปะปะกิจินะปัสสติมาริโนเวตังบาลิตังตังมนามหายา ต่อไปญาติโยมที่เกิดวันพุธโยมวันพุธจุดธูปเลยโยมวันพุธ อาภาเสชาติวันตะวันตะวันยาเส